ปลูกผักกินเองครั้งแรกนะคะ ปลอดสารเคมี ผักข้างบ้าน เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ ใช้ปุ๋ยหมักพืชสด แล้วก็ปุ๋ยคอกขี้วัว ปลูกไว้รับประทานเองนะคะ ในครัวเรือนของเรา กินผักปลอดภัย ไร้สารพิษ แล้วก็สุขภาพดีด้วยค่ะ มีต้นมะเขือด้วยนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศ ปีนี้ก็จะลองปลูกผักหน้าบ้านดูนะคะ ว่าปีนี้เราจะได้กินไหม เพราะว่าไม่หนาวเลย